One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนด้วยจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงจ้อยจ้อยแจ๋วแจ๋วค่ะ เมาม้อยหอยสังมาอีกแล้วค่ะ ได้หยังมาอวดมาอ้างคะ เมื่อวานไปร้านจีนร้านไทยละค่ะ ปกติกล้วยอันนี้โตโต้สิซื้อมาแบบว่าสิบ่สุกคักปานใดนะคะ จะมาหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็สิใส่แป้งสำเร็จแล้วก็ทอดนะคะพี่น้องขา บาดนี้ก็เลยลองนึ่งสองเทื่อสามเทื่อก็เลยแซ่บอยู่ค่ะ บ่หวานคักโตโต้ก็เลยนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ อาหารกลางเว็นถ้ามากินนำกันนะคะ นึ่งกล้วยนี่แหละค่ะ อายหวนๆอยู่นี่ค่ะ พี่น้องขา มาแซ่บนำกัน มันบ่หวานคัก ปกติก็สิซื้อมาหั่นทอดกับมันพร้อมนะคะ มันแจ่วแดงนะคะ บ่หวานคักปานใด แต่ว่าก็แซ่บอยู่นะคะ นี่แหละอาหารกลางเว็นส่วนมากก็สิกินประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องขา บ่ค่อยกินยาก กินผลไม้ซะส่วนมาก กินนี่กินโยเกิร์ตแด่ผสมผเสงไปนะคะ หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน งานบ้าน งานราษฎร์ งานหลวงแล้วก็มาเว้ากันน้อยหนึ่งเนาะค่ะ เมื่อวานโตโต้ไปร้านจีนร้านไทยล่ะค่ะ ก็เลยไปพ้อสาวไทยคนหนึ่งมาอยู่ไล่ๆกันกับโตโต้ล่ะ เขาสิมาก่อนโตโต้อยู่ 4-5 เดือนนะคะ เขาก็เปิดร้านนวดอยู่นี่ล่ะค่ะ เป็นเจ้าของร้านนวด แต่กี้โตโต้เคยไปนวดนำเขา บาดนี้เขาก็อยากได้แต่ผู้หญิงนวดกับเพิ่น เขาบอกว่าโตโต้นวดบ่เก่ง ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าปกติโตโต้ก็อยากจะนวดลูกค้าผู้ชาย ลูกค้าพวกเกย์ซะส่วนมากนะคะ โตโต้ก็นวดส่วนโตอยู่บ้านค่ะ ก็พอได้กินได้อยาก ได้เงินได้คำอยู่ค่ะ บ่ได้เฮ็ดนำเขาก็บ่เป็นหยัง แต่บาดนี้ก็โดนๆเห็นกับเขาเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเขาก็เป็นคนมักให้เฮาทักทายเขาก่อน โตโต้ฮู้จักนิสัยกันอยู่ค่ะ เวลาไปย่างตลาดนัดก็คือกัน หันเฮาบ่ทักกะไปเว้านั่นเว้านี่นะคะ โตโต้ส่วนมาก ถ้าเห็นไผเป็นคนไทยนะคะกะสิทักก่อนสิบ่ได้ว่าซังคนนั้นเกลียดคนนี้บ่เว้ากับคนนี้บ่เว้ากับคนนั้นสิเป็นคนเว้ากับแทบทุกคนนะคะ แต่ว่านางนี่ก็อยากให้เฮาทักเขาก่อนพอดีเห็นกันในร้านพอดีกำลังไปซื้อผักซื้อของพอดีนะคะ ก็เลยว่าเป็นยังไงบ้างล่ะคุณนายว่าซั่นเขาเป็นคนไหนทางภาคใต้นะคะ สบายดีนะคะเป็นยังไงบ้างการงานเป็นยังไงลูกค้าเป็นยังไงก็เลยบอกไปยังสี่เนาะค่ะ พอได้จังหวะนั่งกะคุยเสโตโตทันทีละค่ะความอยากอวดเนาะค่ะ นี่ก็รอให้ประเทศไทยเปิดขึ้นมาก่อนค่ะคุณนายสันบอกกับเฮานะคะ ถ้าประเทศไทยเปิดขึ้นมาก็จะรีบกลับบ้านเราทันทีเพราะว่าตอนนี้สร้างบ้านหลังที่3แล้วค่ะ สร้างบ้านหลังที่3ให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องแล้วค่ะยังไม่ได้เห็นเลยบ้านหลังที่3ก็ใกล้จะเสร็จพอดีถ้าประเทศชาติของเราเปิดขึ้นมาก็จะได้รีบกลับพอดี ว่าสันว่าพี่น้องคะเอานั่งอยากคุยกับปล่อยนั่งคุยไปนี่แหละค่ะบางคนก็นิสัยประมาณนี้นะคะมักอวดมักคุยพวกไก่มาดามทั้งหลายแหล่นะคะแต่ก็เป็นบางคนเด้อค่ะบ่ได้เหมารวมหมด บ้านนี้ก็ ซื้อรถก็ซื้อแล้ว2 คันซื้อให้พ่อกับแม่คนละคันตัวเองก็ยังไม่ได้เห็นเลยมีแต่ส่งเงินไปให้เขาซื้อว่าสันว่า อย่ามาคุยต่อหนูเอ้ยอย่าสมาคุยใส่กันดอกค่ะไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ แล้วเป็นมาดามหรือว่าเป็นเมียฝรั่งเมืองเดียวกันประเทศเดียวกัน กะว่าจำเป็นต้องมาคุยหรอกค่ะเพราะว่าเห็นกันอยู่การกินการอยู่เศรษฐกิจอีหยังแบบใดพรเป็นเมืองเดียวกันนะคะมันได้รู้ๆกันอยู่ว่าซั่น ก็เลยถามอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างลูกค้าเยอะไหมว่าซั่นว่า ลูกค้าเธอเยอะหรือเปล่า หมอนวดทำงานด้วยเยอะไหมว่าซั่นเพราะว่าช่วงก่อนนะคะทะเลาะกันเรื่อยได้ยินว่าหมอนวดไอ้ ยากกันนะครับพี่น้องขายากแขกยากลูกค้ายากนั่นยากนี่กันทะเลาะกันอีนั่นเขาอีนี่ออกยากกันอยู่ว่าเศร้านะคะร้านนั่นโตโตก็ได้ยินกิตติศัพท์จากคนนู้นคนนี้เว้าสู้กันฟังบานเขา ก็อยากเว้านำเฮาเนาะค่ะเขาก็ย่างนำเว้าโตโตก็ย่างหาเลือกของเลือกกล้วยเลือกหยังไป หมอน่ะก็เยอะอยู่หรอกลูกน้องมีตั้ง10 กว่าคนว่าสันว่าอุ้ยอีหล่าเอ้ย10 กว่าคน ร้านนวดเจ้าของเตียงมี3 เตียงย่างหลาย4 เตียง10 กว่าคนสิบ่ได้ขี้ข้อกันนวดบ่หนูค่ะแล้วก็เมืองนอกเมืองนาเขาไม่ได้มานั่งเฝ้านะคะบ่มีการมานั่งเฝ้าร้านเป็น10เป็น20คนคือไอ้ร้านนวดทางเมืองไทยเฮาเด้อค่ะอันทางเมืองไทยเฮาแมนอยู่ค่ะแถวโตโตอยู่พัทยาแต่ก่อนนะคะนั่งกัน10 คน 20 คนหน้าร้านนั่งเรียกแขกมันก็จะดึงดูดลูกค้าอันทางเมืองนอกมานั่งแบบนั้นบ่มีเด้อค่ะมีแต่นัดแล้วก็พ้อกันในร้านเข้าร้านไปเลยนะคะส่วนมากก็นัดทางไอ้โทรศัพท์มาอีเมลมาอีหยังมาแบบนั้นนะคะ นางบอกว่า10กว่าคนก็เลยว่าโอ๊ยตายตายตายเฉพาะคนไทยอยู่เมืองนี่เขาก็รู้กิตติศัพท์ที่พอแห้งแล้วอยากคุยก็คุยไปหนูเอ้ยเห็น เพื่อนโตโต้คนหนึ่งว่ามีแต่พวกเวียดนามอินโดนีเซียอหย่างละหมุนเวียนเปลี่ยนไปเฮ็ดกับนางเพราะว่า ปากนางนะคะเขาวางสิเนาะค่ะเอาว่ากันไปคุยคักคุยแน่มีคักพี่มีแน่ปะนี่คือไปบ่ไปนอนแหก ขาตีลังกาอยู่บ้านพุ่นค่ะหนูสบายทวนทวนอยู่พุ่นสิมา ปั่นจักรยานมาเปิดร้านสิมาพาดงหิมะพาลมพาฝนทำไมล่ะคะคือว่าไปนอนอยู่บ้านพุ่นค่ะสั่งไปเลยค่ะหลังที่3ที่4ที่5ซื้อรถก็ซื้อไปเลยค่ะหันมีอีหลีก็ยินดีนำค่ะหนูค่ะอย่ามาคุยใส่กันเลยต่อค่ะ ถ้าเป็นเมียฝรั่งมาดงมาดามเมืองเดียวกันประเทศเดียวกันนะคะ อย่ามาคุยทับกันนักเลยนะคะหนูหนาหัวโขนก็คือหัวโขนนะคะอย่าใส่คักหลายข้อสิหักนะคะมันหนักนะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยมีแนวมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะเป็นตัวอย่างนะคะ อย่ามาคุยใส่กันนักเลยนะคะมาดามเมืองเดียวกัน ประเทศเดียวกันมันก็รู้ก็เห็นกันอยู่การเปลี่ยนการอยู่เศรษฐกิจบ้านเมืองแล้วก็ช่วงโควิดโคโรนาวางหนึ่งนี่เปลี่ยนปีๆร้านก็บ่ได้เปิดค่ะ พอเห็นหน้าเฮาหนึ่งโตโตเข้าใจอยู่ค่ะที่นั่งคุยใส่โตโตเพราะว่าหยังคะ เพราะว่าโตโตเว้ากับทุกคนนะคะ โตโตสิบ่ได้ผิดกับอีนั่นบ่เว้ากับอีนี่บ่เว้ากับอีพุ่นอีพี่โตโตสิบ่มีนะคะโตโตเห็นไผโตโตก็สิเว้านำทุกคนนางก็สิคิดว่าเฮาสิ เว้าช่วย พี่ พวกงานนวดงานหยังนี่หลายคนเว้าสู่เขาฟังนะคะ นางก็อ้างหลายอ้างว่าเจ้าของมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วมี กะสร้างกับพี่น้องขาเดี๋ยวนี้ร้านนวดในเมืองโตโตเปิดขึ้นมาใหม่4-5 ล้านพุ่นเด้อค่ะ เปิดขึ้นแข่งกันว่าสั่น นางก็ว่ารวยแล้วใครอยากจะเปิดอะไรก็เปิดไป ปล่อยให้คนอื่นเข้าไปบ้าเงินทองว่าสั่นนางก็ว่าจั่งซี้นะคะ เอาว่ากันไปละหนูแต่ว่าก็เว้ากัน หลังจากนั้นก็เว้าดอกค่ะเว้าเรื่องการเปิดประเทศการหยังบ้านเฮาขอให้เพิ่นเปิดเป็นเรื่องจริงนะเด้อว่าซั่นว่าสิได้กลับประเทศไปกลับไปบ้านเฮาว่าซั่นดอกเพราะว่าทางนี้ก็รอเธอก็รอต่อไปล่ะคุณนายว่าซั่นเดี๋ยวเขาก็เปิดได้ยินว่าเขาสิเปิดไวๆนี่ว่าซั่นดอกก็เลยเว้าไปแบบนี้ซะมากกว่านะคะแต่ถ้าเราเจอคนคุย ทับเฮาแบบนั้นแบบนี้ พี่น้องเสียจังใดคะ สิเสยหรือสิรับฟังหรือสิสมเพชดีคะเขาอยากเว้าเนาะค่ะก็ปล่อยเขาเว้าจนจบก่อนนะคะแต่ว่าโตโต้ก็บ่ได้ขัดบ่ได้เบรกเขาได้ค่ะ เขาอยากคุยนะคะอยากอวดนะคะว่าเขามีหลายเอามีหลายก็ดีของเจ้านะคะเจ้าหาเจ้าก็ได้เจ้าบ่หาเจ้าก็บ่ได้ว่าซั่นดอก คิดใส่ในใจใจหนึ่งก็คิดที่ดอกค่ะอีหลาเอ้ยอย่ามาคุยใส่แม่คักหลายว่าซั่นดอก แต่แม่มีกว่าหนูแม่ยังบ่คุยว่าซั่นดอกคิดไปแบบหนึ่งก็อยากว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ จริงๆบางคนเป็นจริงๆค่ะ อวดก็มาอวดใส่คนไทยด้วยกันนี่แหละค่ะ มาดามบางนางยิ่งเมืองของโตโต้นี่ค่ะ เอาลงไปค่ะ อวดรวยอวดโชว์โชว์นู่นโชว์นี่โชว์ผัวโชว์สมบัติโชว์ไอ้นู่นไอ้นี่ว่ากันไปโชว์ข่มเพื่อนนะคะ คนที่มักโชว์ผู้อื่นอันนั้นอันนี้ข่มผู้นั้นผู้นี้คนมีปมแมนบ่คะมีปมในใจมีปมด้อยตัวค่ะ เขาว่าถามก็บอกเขาเหมิดเขาถามคำหนึ่งก็ตอบไป10คำ20คำมาสันดอก เอาว่ากันไปละค่ะก็ แล้วแต่นิสัยส่วนบุคคลเนาะค่ะบ่ได้ว่ากันเขามักอวดมักโชว์มักอ้าง ก็อ้างไปเนาะค่ะผู้มีก็มีไปนะคะเจ้าหาเจ้าก็ได้ใส่เจ้าบ่หาเจ้าก็บ่ได้ใส่นะคะ เอา หลากหลายค่ะเมืองที่โตโตอยู่นะคะสิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ หลากหลายพนางยากกันบางเทียก็ได้ยินว่าทะเลาะกันกลางตลาดบางเทียก็ ส่วนกันขึ้นบอนแดหยังแดยืมเงินกัน ตีกันอยู่หน้าบอนก็ว่ากันไปสีหน้าด่ากันกลางตลาดนัดก็ว่ากันไปนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะแม่นเฮามีเฮาก็บ่ต้องอวดดอกจ้าบ่มีผู้ใดว่าดอกค่ะบ่มีผู้ใดเป็นญาติหรือว่า บ่มีผู้ใดแปลน <coughs> ขโมยดอกค่ะบ่ต้องมาอวดในชาวบ้านฟังคักก็ได้ดอกค่ะ พอออกไปนอกบ้านนั่นสิล่ะค่ะไปเจอคนไทยเจอนั่นเจอนี่ก็มีเรื่องเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะค่ะ จังใดก็ติดตามไปเรื่อยๆเด้อค่ะมีเรื่องใดก็สิมาเว้าสู่กันฟังถือว่าเป็นความบันเทิงเป็นประโยชน์เป็นอุทาหรณ์ว่าสันว่าในวันข้างหน้าของเฮาบ่ว่าจะเป็นมาดามอยู่ก่อนอยู่เก่ามาดามเก่ามาดามไหมทั้งหลายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ก็ขึ้นอยู่กับการวางตัวของเรานะคะเฮาเฮ็ดดีหมู่พวกเฮาก็หลายเฮาอัตยามาเอ้ตีดีคนก็ฮักเฮาหลายหันเฮามักอวดมักคมหมู่มัก โชว์กว่าเพื่อนหลาย มันก็คือว่าล่ะค่ะคนเขาก็สิเปิดสินาย คนคบเจ้าของก็บ่มีสิมีคบแต่พวกต่างชาติคนไทยนำกันก็สิสร้างกันสัดส่วนมากนะคะ นี่แหละค่ะสาวๆเมืองทางโตโต้อยู่นะคะฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะมีความสุขทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ